สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศในชุมชน Nashville ในทุกๆด้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถชมบริเวณฟาร์มวัว แต่เสียดายที่เช้านี้ farmer ไม่ได้เอาวัวออกมาเลี้ยงด้านนอก โดยปกติแล้วบริเวณตรงนี้ก็จะมีวัวพันนมออกมาเดินเต็มฟาร์มเลยค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะครึ้มๆหน่อย เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว บริเวณพื้นที่ของชุมชน Nashville ก็จะเป็นพื้นที่เนินเขา เป็นที่สูงๆต่ำๆแบบที่เห็นอย่างนี้ล่ะค่ะ แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าสน แต่ละครอบครัวก็จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองกว้างขวางมาก หลายร้อยเอเคอร์สำหรับคนที่ทำฟาร์ม พอถึงเข้าฤดูร้อน ก็จะเห็นต้นข้าวโพดเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้อ้อยก็ขับรถมาเรื่อยๆ มาตรงโซนที่เป็นชุมชนมีบ้านพักของผู้คนที่อาศัยอยู่ในป่า ต้น ต้นไผ่หรือป่าสนกันนะคะ เราจะเห็นนะคะ ต้นไม้เยอะมาก ก็กำลังเริ่มที่จะออกใบออกมาแล้วค่ะ ภูมิประเทศของชุมชน Nashville นอกจากจะเป็นพื้นที่สูงๆต่ำๆเป็นเนินเขา ก็จะมีลำธารไหลผ่านมากมายหลายสายเลยค่ะ บ้านบางหลังก็ได้วิวธรรมชาติ มีลำธารไหลผ่านหน้าบ้านแบบที่เห็นตอนนี้ค่ะ ก็เกิดไอเดียสร้างเป็นสะพานเล็กๆ ข้ามฝั่งจากถนนเข้าสู่ตัวบ้าน ถ้าเรามาในช่วงฤดูร้อน เราไม่สามารถเห็นบ้านแบบนี้นะคะ ใบไม้จะปกคลุมมาก และถนนเส้นนี้ก็ยังมีบ้านอีกหลายหลัง ถ้าเราเข้าไป เราจะเห็นกล่องจดหมายที่ตั้งอยู่นะคะ ไปรษณีย์จะไม่ขับรถเข้าไปในตัวบ้านค่ะ เพราะลึกมาก ทุกคนก็จะต้องมาตั้งกล่องจดหมายไว้ตรงริมถนน และบุรุษไปรษณีย์ก็จะแยกจดหมายของบ้านแต่ละหลังใส่เข้าไปค่ะ ก็ถือว่าประหยัดเวลาให้กับบุรุษไปรษณีย์ไม่ต้องขับรถเข้าไปลึกนะคะ และบ้านส่วนใหญ่ที่เห็นเห็นไหมคะ ก็จะสร้างเป็นลักษณะ log cabin ค่ะ อ้อยก็ทำคลิปเกี่ยวกับ log cabin เยอะแยะมาก ความเป็นธรรมชาติก็ทำให้ผู้คนที่นี่หลงเสน่ห์ แล้วยังจะมีนักท่องเที่ยวที่นิยมธรรมชาติ ก็จะปั่นจักรยาน หรือขับรถช้าๆ ชมวิวบริเวณ Nashville เนี่ยแหละค่ะ บางพื้นที่ใบไม้ก็ปกคลุมแล้ว เราก็จะได้เห็นธรรมชาติของผู้คนที่นี่มากขึ้น เขานิยมจะสร้างบ้านให้อยู่ลึกเข้าไปนะคะ จะไม่สร้างบ้านอยู่ติดริมถนน เพราะต้องการความเป็นธรรมชาติ ไม่อยากให้ใครมาส่องบ้านตัวเองค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือควางเนี่ยแหละค่ะ เราจะเห็นได้ทั่วไปเลยในชุมชน Nashville จากเส้นทางถนนชนบท ตอนนี้อ้อยก็มาสู่ถนนที่เรียกว่า State Road นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางหลักที่จะนำทุกๆคนเข้าไปสู่ตัวเมือง Nashville เราก็จะเห็นสีสันความศิวิไลซ์มากขึ้นค่ะ เป็นจุดศูนย์กลางที่นักท่องเที่ยวมากัน มีทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ที่ทำการไปรษณีย์ จุดศูนย์รวมทุกอย่างเลยค่ะ ชุมชน Nashville ก็ยังเป็นชุมชนเก่าๆ ที่มีอายุตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ก็จะเป็นชุมชนที่มีชีวิตเรียบง่าย บ้านหลังนี้ที่เห็นตอนนี้ก็จะเปิดเป็น Bed and Breakfast นะคะ สร้างแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เจ้าของก็คือเพื่อนของทอสแหละค่ะ ตอนนี้ก็ขับรถมาให้ดูในตัวเมืองอย่างชัดๆนะคะ บ้านแต่ละหลังก็จะมีอายุเก่าแก่ และถ้าชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะ อ้อยจะพาทุกคนไปชม log cabin ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของชุมชน Nashville ค่ะ ซ้ายมือโบสถ์นะคะ ประจำชุมชน บอกไว้ก่อนว่าชุมชนแห่งนี้มีโบสถ์เยอะมาก และนี่ก็คือที่ทำการไปรษณีย์ ทอสก็ยังเป็นผู้ชายโอ s คูลนะคะ คือไม่จ่ายค่าอุปโภคบริโภคผ่านบัตรเครดิตค่ะ ทั้งๆที่ใช้บัตรเครดิต จะนิยมจ่ายเช็ค และก็ส่งทางไปรษณีย์แบบนี้ค่ะ ที่อเมริกาไปรษณีย์ยังเป็นสิ่งสำคัญของผู้คนที่เขาใช้กันอยู่ประจำวันเลยนะคะ และตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางของซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชน ถ้าใครไม่ชอบราคาของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้ เพราะอาจจะแพงนิดนึง ก็จะขับรถไปอีก สิบ นาทีนะคะ ก็จะไปเจอชุมชนที่ใหญ่กว่า มีซูเปอร์มาร์เก็ตหลากหลายมากกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมือง Nashville แล้วนะคะ เราก็จะเห็นผู้คนมากขึ้น รูปทรงอาคารก็จะแปลกตาไปจากตรงเส้นทางชนบท แต่ก็ยังมีอาคารหลายหลังนะคะ ที่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย และอาคารข้างหน้าที่เห็นก็คือคอร์ทเฮาส์ หรือที่เรียกกันว่าที่ทำการอำเภอค่ะ ใครจะแต่งงาน ใครจะจดทะเบียนหย่าหรือทำเอกสารใดๆก็ต้องมาที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็จะผ่านศูนย์ท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ แล้วก็ร้านค้า ถ้าสังเกตดีๆขวามือนะคะ จะมีอาคารหลังหนึ่งที่เรียกว่า Playhouse ค่ะ ก็จะเป็นที่แสดงดนตรีค่ะ อาจจะมีการแสดงหนังเล็กๆน้อยๆ ก็จะใช้สถานที่ตรงนั้น แต่ชุมชนที่อ้อยอาศัยเขาก็จะมี Music Center เวลาที่มีคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะคะ ก็จะจัดแสดงที่นั่น นี่ขวามือเจอโบสถ์อีกหลังนึงแล้วค่ะ แล้วด้านหน้าเราเราก็จะเห็น chopper นะคะ เวลาที่อากาศดีๆ Nashville ก็จะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่แก๊ง chopper นิยมมาขับรถกันชมวิวธรรมชาติ แล้วด้วยภูมิประเทศที่อ้อยบอกค่ะ มีเป็นเนินเขาสูงๆต่ำๆ มีวิวธรรมชาติสวยงามมาก ก็จะเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมา แต่แนะนำค่ะ มาช่วงเดือนตุลาคมสวยงามที่สุด ช่วงที่ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีอยากให้เพื่อนๆได้เห็นทุกซอกทุกซอย ก็จะพยายามขับรถนะคะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆ จะได้เห็นวิวโดยกว้างว่า Nashville ไม่ใช่เมืองชนบทที่ขาดแคลน หรือดูลำบากยากเย็นนะคะ มันก็จะมีการแบ่งโซน เป็นโซนที่อยู่อาศัย ก็เลือกได้ว่าใครที่ชอบธรรมชาติ ก็อยู่ในแถบที่มีต้นไม้ปกคลุม หรือใครที่ชอบความสะดวกสบายก็จะอยู่ในตัวเมืองแบบนี้ ที่เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ยังจะมี state park ที่ไม่ได้อยู่ไกลจากแหล่งชุมชน คำว่าชุมชนหรือชนบทของอเมริกา ถ้าเทียบกับชนบทในเมืองไทย ความหมายมันแตกต่างกันมากเลยนะคะ สิ่งสาธารณูปโภคก็จะได้รับการดูแลจากรัฐบาลท้องถิ่นและรัฐบาลกลาง ซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ในชนบทเทียบเท่ากับคนที่อยู่ในตัวเมืองใหญ่ๆเลยค่ะ มันก็อาจจะมีแตกต่างกันนิดหน่อยอย่างเช่นเรื่องการเก็บขยะนะคะ ที่เมืองใหญ่ๆอาจจะมีเก็บวันเว้นวัน แต่ที่ชนบทอาจจะแบบสองอาทิตย์เข้ามาสักสองวันสามวัน หรือว่าจะทำการต่อใบขับขี่อาจจะเปิดทำการแค่อาทิตย์ละสองวัน เพราะมันเป็นชุมชนเล็กๆนะคะ ที่เมืองใหญ่ๆก็อาจจะเปิดทำการห้าวันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบปลีกย่อยแบบนี้ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับคนที่เติบโตหรือชอบใช้ชีวิตในชนบทนะคะ อ้อยว่าทางรัฐบาลเขามีการวางแผนแล้วก็แพร่กระจายหน่วยงานต่างๆให้ครอบคลุมทุกท้องถิ่นทั่วถึง ทำให้ประชาชนรู้สึกสะดวกสบาย ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนในตัวเมืองใหญ่หรือเราอยู่ในชนบท มันก็เป็นชีวิตที่ปกติดูไม่ขาดแคลนหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ารัฐบาลไม่ได้สนใจ มันก็เหมือนกับว่าภาษีที่เราจ่ายไปถึงมันจะสูง แต่มันก็ได้มาคุ้มค่า แล้วก็โรงเรียนรัฐบาลมีทั่วไปเลยค่ะ อยู่ใกล้บ้านมาก เลือกเรียนได้เลย รถรับส่งนักเรียนก็ฟรี และตอนนี้นะคะ อ้อยก็จะพาทุกคนมาชม log cabin ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในชุมชน หลังนี้ล่ะค่ะ สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แต่ Nashville ถูกตั้งเป็นเมืองในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ค่ะ ในย่านตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าๆเยอะ ถ้าขับรถมาจากตัวเมืองไม่ไกลเลยค่ะ แค่ สองสาม นาที ก็ถือว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่เจริญและก็เป็นชุมชนตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้งเมืองจนมาถึงทุกวันนี้ค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่นำเสนอให้เพื่อนๆเห็น เพราะหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเวลาที่เห็นอ้อยถ่ายแต่รูปบรรยากาศชุมชน มันจะอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองไหม ก็สิบนาทีค่ะจากบ้านอ้อยมาถึงตัวเมืองตรงนี้ แต่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้มาทำอะไรในตัวเมืองมากนัก ส่วนใหญ่ก็จะแค่ขับรถผ่าน แล้วก็ไปที่ State Park ในแต่ละวันก็คือไปออกวิ่งกับทอสค่ะ แค่นั้นเลยจริงๆ เพราะว่าในช่วงฤดูนักท่องเที่ยวมา การจราจรมันก็จะหนาแน่นมาก ผู้คนก็จะเยอะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวบางคนขับรถไม่ค่อยน่ารัก ทอสก็เลยจะไม่ค่อยชอบค่ะ แล้วก็ความวุ่นวายนี่ ทอดเกลียดเป็นที่สุด ก็จะต้องแบบอยู่ห่างๆหน่อย ตอนนี้ก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างกันไป จากเส้นทางตัวเมืองเนี่ย วิวมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากที่เห็นผู้คน จากที่เห็นร้านขายของที่ระลึก จากที่เห็นน่ะ chopper และรถมากมายขับวิ่งผ่าน มันก็จะค่อยๆถูกกลืนไปด้วยความสงบของธรรมชาติ และก็สีเขียวของต้นหญ้าและต้นไม้ที่ค่อยๆกำลังออกใบมาต้อนรับในช่วงฤดูร้อนนะคะ และนี่ก็คือเส้นทางที่อ้อยกับทอสใช้อยู่เป็นประจำวันเลยนะคะ ก็จะมีความหลากหลายของความรู้สึก ถ้าเข้าในตัวเมืองก็จะเห็นความวุ่นวายนิดๆ เห็นผู้คน ถ้าอยู่แต่ในบ้านก็จะดื่มด่ำกับธรรมชาติ เป็นซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะออกไปข้างนอกในช่วงที่ทำงานกับไปซื้อของค่ะ เนี่ยเราก็จะเห็นวิวแบบนี้ค่ะ มีนักปั่นจักรยานมาท้าทายความสามารถมาออกกำลังกายแล้วก็ชมวิว มันเป็นชุมชนที่น่าอยู่จริงๆนะคะ เงียบสงบสะอาดปลอดภัย แล้วก็ผู้คนค่อนข้างน่ารัก มีน้ำใจช่วยเหลือกัน ในบริเวณตรงนี้บ้านก็จะเห็นอยู่ถัดๆกันมากขึ้น จะแตกต่างจากโซนที่บ้านของอ้อยค่ะ ตรงโซนนั้นคือแต่หลังจะอยู่ห่างกันมาก เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ของตัวเองเยอะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามาชม ชีวิตของอ้อยแล้วก็ทอสไม่ได้หรูหราหรือว่าวุ่นวายมากมายนะคะ ใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่กับความเป็นจริง ทำชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันกับสิ่งที่มีอยู่ค่ะ ไม่ต้องไปอิจฉาใคร พอใจในสิ่งที่มี แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคน และก็ขอบคุณที่เข้ามากดชมช่องเล็กๆของเราค่ะ บ๊ายบาย